ก็สวัสดีท่านด้วยนะคะ วันนี้มากันเหมือนเดิมกับ Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 0.13.0 แต่เป็นตัวเต็มนะคะ เอาละ วันนี้อยู่ใน Attack on Golem นะคะ พี่วัว เดี๋ยวเราต้องหาอีกตัวก่อนนะคะ นี่ไงเขามาแล้ว พัว เราให้เขาไปดุมดุมดุมกัน อุ้ย เผลอไปตีอ่ะ หนี ตั้งแต่ part ที่แล้วที่เรากำลังฆ่าโกเลมเราคงจำไม่ได้เลยใช่ไหม คือจริงๆแล้วมันต้องมีอันนี้นะคะ ต้องใช้คน อะไรฆ่าตัวตายเหรอ ใครไปวางอะไรเนี่ย ดีเหมือนกันเกิน นะคะ โอ้ย แปลกจริงๆ ก็ วันนี้เราก็มาสังเกตการณ์ วันนี้นะคะ เรื่องความเงียบเราบอก ผู้พูดไว้เรียบร้อยแล้วนะ ไม่เห็นมีแครอทหรือมีอะไรเลย อุ้ย เอาแค่นี้ก่อนละกัน วันนี้ภูมินกับแครอทน้อยแสนน่ารักคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่กับ Minecraft Attack on Golem กับเออร์นี่ ใน part ต่อไปนะคะ เดี๋ยว ขอวิ่งกลับก่อน สปัญญาลังสบา ถึงแล้วถึงแล้ว บ๊ายบายค่ะ